สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมา รับชม Fortuner ครับคันนี้เป็น Fortuner รถ PPV 7 ที่นั่ง เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่น 2.7 นะครับเป็นตัว VVTi นะครับราคาค่าตัวคันนี้นะครับ 349,000 บาท ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทได้ Fortuner นะฮะเป็นรถ 7 ที่นั่ง PPV สวยๆตัวนี้จะเป็น Fortuner ปี 2011 ครับจะเป็นหน้าแชมป์แล้วนะฮะจะเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะฮะใครหาราคา 300,000 กว่า PPV 7 ที่นั่งครับคันนี้เบนซิน 2.7 ตัวนี้ติด LPG มาให้เรียบร้อยครับ นะครับสีสันรถสวยงามดำเงากริบครับ นะครับ นี่ครับสีสวยเดิมบางนะครับสีดำเดิมนะครับ ก็ จัดแม็กมาครับเบื้องต้นนี้คือเปลี่ยนแม็กมาใหม่นะครับดูชายหลังครับสภาพสวยเลยนะครับ นี่รุ่นนี้ตัว V ครับ รุ่นนี้ตัว V 2.7V เป็นตัวแชมป์ นะครับ ครับดูสี รอบคันครับรถสีสันสวยรถพร้อมใช้สีไม่ต้องไปเก็บใดๆนะครับผมเก็บรายละเอียดมาให้เรียบร้อยดำเงาแบบนี้เลยนะฮะเห็นเป็นรูปคนเลยครับดำเงาครับ นะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ปี 2011 ครับเป็น Fortuner แชมป์ คันนี้เลขไมล์แสนกว่าโลเองครับนะครับรถไมล์แสนกว่าโลนะฮะสภาพค่อนข้างว่าใหม่เลยนะครับแม็กก็สวยครับยางดีสโตนซะด้วยนะครับผมนี่ยางปีใหม่ดูดอกยางครับหนาๆฮะนะครับดูความหนาของตัวยางครับใช้งานอีกยาวครับ นะครับตัวนี้จะเป็นยางขับถนนเรียบนะครับ high terrain นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมารับชมภายในกันดีกว่าเห็นรอบนอกกันแล้วครับกับราคา 349,000 บาทครับสวยแบบนี้เลยเดี๋ยวมารับชมภายในครับผม มาดูที่ทางผู้โดยสารครับมาดูผู้โดยสารก่อนนี่ ประตูผู้โดยสารสภาพสวยนะครับไม่มีฉีกร้าวใดๆตรงนี้เป็นเรือนไม้ให้ด้วยนะครับผมนี่ตัวสุดท้ายนะเรือนไม้ให้ด้วยตัวแชมป์เนี่ยนะครับแล้วก็ได้กระจกไฟฟ้านะครับ ถัดมาครับ ตามคอนโซลสวยไม่แตกไม่ร้าวนะครับมีแอร์แบ็กความปลอดภัยให้นะครับผม นี่ นะครับคอนโซลไม่แตกไม่ร้าวหน้าจอนะครับ touch screen นะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของบลูทูธได้เล่น FM AM เล่น CD ได้หมดเลยนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานครับถัดไปครับแอร์ปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมนี่ตรงนี้นะครับชั้นวางขวดน้ำนะครับขอบอกก่อนว่าวางขวดน้ำใหญ่ได้นะครับนี่วางขวดใหญ่แบบนี้ได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้ครับตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับนี่ตัวพักพิงแขนสภาพสวยนะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังครับเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับผม นี่นะครับตัวนี้พวกนี้เดิมๆครับมีรอยการใช้งานมานะครับแต่โดยรวมครับรถไมล์แสนกว่าโลเบาะสภาพยังสวยงามนะครับ นะครับรถดูสะอาดสะอ้านครับถัดมาครับดูหลังคาเพดานบนครับเพดานบนสภาพสวยตัวนี้เป็นแอร์ราวแล้วนะครับก็จะมีให้ตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้แล้วแหละนะฮะตัวนี้ก็มีให้แน่นอนนะครับ ความสวยงามสวยทุกบานเลยครับ นะครับ ใครหารถราคา 300,000 กว่าเบนซินแล้วก็ติด LPG เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ นี่ครับ ดูครับสภาพสวยงามครับผมเบาะสวยเบาะไม่มีฉีกขาดร้าวใดๆนะครับมีการแตกลายงาของหนังแท้หน่อยนะฮะก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่โดยรวมบอกเลยว่าสวยกิ๊บ นะครับ สภาพนี้หายากครับนะครับนี่ครับแอร์ราวคือจะมีแอร์ตอนที่2ให้นะครับปกติรถสมัยก่อน Fortuner นะครับจะมีด้านหน้าให้แล้วก็ด้านหลังให้แต่ทีนี้เนี่ยเขาทำตรงกลางมาให้แล้วนะครับมีตั้งแต่ปี08และอันนี้ก็ปี11ว่าซีใหม่เลย แล้วขยับรถให้ครับ มาถ่ายรูปก่อนมันหม ผมก็ต้องขยับครับ นะฮะตรงนี้โอ้โห1 ใน 100นะรถสัญจรเนี่ย ไปซะ ครับผมที่จอดมองนี่แล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปจอดทั้งหน้าเลยก็ครับ รถสัญจรดูครับ ลองขับครับ เมื่อกี้เห็นแผงประตู2ทางชายหลังแล้วนะครับเป็นไงครับ รถสตาร์ทติดออกมาปึ๊บปั๊บเลยครับ นะฮะ ในตัวนี้วิวก็สวยอ่ะ ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวมันเปื้อน <laughs> ไม่เอาไม่เอา มุมนี้ก็ได้ครับแต่ผมจะเอามุมนั้นครับเดี๋ยวเราจะมาดูมุมมองฝั่งทางคนขับก็กันเลยนะครับ มีสายเตือนครับสายเตือนนี่ตรงนี้ครับนี่ครับ เข็มขัดนิรภัยนะครับก็จะเตือนว่าท่านไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยนะ อาจจะเอ้ย เอาเรื่อง ไม่เป็นไรครับ สายเบลหายแล้วครับ ดูกันครับคันนี้เลขไมล์ 182,000 โลนะครับพวงมาลัยมี multi ให้นะครับเชื่อมต่อกับหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ส่วนเกียร์ก็จะมีเกียร์ P เกียร์ R ถอยปกติเกียร์ N นะครับแล้วก็เกียร์ D เนี่ยเวลาดันไปนะมันจะดันไปอย่างนี้นะครับนี่ฮะเล่นเกียร์นี้ run ตลอดเลยนะครับถ้าไม่ต้องไปเล่นเกียร์ธรรมดาแล้วนะครับหรือถ้าใครบางคนอยากได้ในเรื่องของตัวเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ ดูเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ดันมาเลข3เลข3ตัวนี้ครับหลายๆท่านอาจจะงงว่าเฮ้ยมีไว้ทำอะไรนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยรถมี4เกียร์4เกียร์เนี่ยถ้าอยู่เกียร์ D ดันเลขเกียร์มันจะรันตั้งแต่เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เลยส่วนเรียงคำว่าเลข3เนี่ยก็คือเกียร์1เกียร์2เกียร์3แต่เกียร์4ไม่ถึงนะฮะเหมือนมันเวลาเราขี่อยู่เกียร์4ปุ๊บต้องการแซง ก็คือทำความเร็วเพิ่มอีกก็คือดันมาหาเกียร์3เพื่อสร้างรอบนะครับ ก็จะทำให้รถแรงขึ้นนะครับเกียร์2ก็เหมือนอยู่เกียร์2เลยส่วนเกียร์ L ก็เหมือนเกียร์ low low ก็เหมือนเกียร์1ครับนะครับเหมือนขับเกียร์1เลยนะครับเป็นประมาณนี้นะครับในเรื่องของการใช้งานเกียร์ออโต้ครับง่ายๆแบบนี้เลยใครที่ขับเกียร์ธรรมดาอยู่อยากหันมาออโต้คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเบรกมือครับดึงขึ้นง่ายๆแค่นี้ครับนี่ครับนะครับดึงขึ้นแค่นี้จบเลย นะครับพักพิงแขนสภาพสวยพวงมาลัยดูโอเคครับนะครับพวงมาลัยมีสามารถปรับในเรื่องของต้องการเล่น CD เล่นวิทยุเล่น AM หรือว่าบลูทูธเนี่ยก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับรับสายวางสายเลือกโหมดต่างๆนะครับก็จะมีตรงนี้แอร์ก็จะปรับเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีตรงนี้จะเป็นการเปิดแอร์หลังนะครับ แอร์ตอนที่3ตอนที่2จะทำงานนะท่านกดปุ่มนี้นะครับถ้าไม่ทำงานก็กดปิดด้านหน้าก็จะเย็นขึ้นนะครับแอร์แบ็กความปลอดภัยมีให้ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับ นะครับ เห็นแผงประตูแล้วนะครับมุมด้านหน้าด้านหลังเหลือด้านท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับแล้วก็ดูห้องเครื่องฟังเสียงเล็กน้อยๆนะครับเดี๋ยวจะพามาลองขับกันด้วยนะครับ กระจกลงออโต้ครับกระจกลงออโต้ ดูฝากระโปรงห้องเครื่องฟังเสียงกันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูด้านท้ายกันนะครับ นี่ ครับที่ปัดน้ำฝนมีให้ด้วยนะฮะด้านท้ายเปิดตรงนี้ครับอย่างนี้เลยนะครับขึ้นมานะครับก็จะมีที่วางของตรงนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเบาะเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะครับแอร์ก็จะมีให้ถึงตอนที่3ตอนที่2ตอนที่1นะครับ ครบครับเบาะสามารถพับเก็บเบาะในสวยครับสามารถ add ไลน์ผมได้นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ดูนะฮะตอนนี้พับไว้ก่อน นะครับในอุปกรณ์นะครับที่จะขนยางอะไหล่ออกมานะครับในตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นอุปกรณ์ไม้ที่จะหมุนยางอะไหล่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของ แม่แรงที่ยกรถขึ้นนะครับก็จะมีอย่างชัดเจนนะครับ ฝาก็จะปิดไว้ตรงนี้มีที่ชาร์จ1จุดด้วยนะครับนี่มีที่ห้อยของนะครับ ตะเข็บความเดิมเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับ น็อตยึดฝาท้ายไม่มีการขยับนะครับหัวน็อตเดิมนะครับ นี่เลยนะครับ ลักษณะสวยครับตัวพิงตัวเบาะสภาพสวยพรมสะอาดสะอ้านมีตัวจับตรงนี้ให้ในขณะที่เราปิด นี่ฮะ นะครับ แต่ประตูบานนี้ยังไม่ดูกันเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นั้นมีรถมอเตอร์ไซค์สวนมาเราก็ขยับกันทันหันครับ ตัวนี้ก็จะเห็นมุม ที่สว่างชัดเจนขึ้นครับเห็นในเรื่องของตรงแดดมันส่องมานะฮะ เบาะสภาพสวยไม่มีฉีกขาดร้าวใดๆ มาดูฝั่งคนขับอีกทีนึงครับจะได้ชัดเจนมากขึ้นครับ แผงประตูสภาพสวยนะครับแล้วก็ได้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้คนขับแล้วก็ diff ไอไม่ให้ diff lock central lock นะฮะโอ้ผมก็ติดขับเคลื่อน4ล้อครับ นี่สวยงาม เบาะสวยเลยเบาะถ้าไม่ต้องไปทำอะไรเบาะสวยนะครับเบาะสวย นะครับปรับไฟฟ้าคนขับนะครับผมคนขับได้ปรับไฟฟ้านะฮะ นี่ติดนะครับติดแก๊สมานะครับจะมีปุ่มใช้งานได้นะครับ ดูห้องเครื่องกันหน่อย นี่ฮะ ผมฝากระโปรงก่อนนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับ เครื่อง 2.7 นะครับ VVTi เครื่องดังปกติเลย นะครับไม่มีควันไม่มีไอครับ น้ำมันเครื่องยังใสครับ ไม่มีแรงดันออกมาแน่นอนนะครับเครื่องเกียร์ดีลองขับได้นะครับผมใครอยู่แถวละแวกขอนแก่นหรือว่าอยู่แถวใกล้ๆเต็นท์ผมจังหวัดผมก็มาลองขับรถคันนี้คันได้นะครับ ครับพวกปั๊ม ABS นะครับ จุดต่างๆสภาพสวยไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ ตัวคอยนะครับนี่นะครับตัวพวกหัวฉีดนะครับ ใช้งานได้ปกติขับแล้วลื่น smooth ไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับ ครับ พวกตามน็อตยึดแก้มเสาคานเดิมไม่เคยขยับเลยติ๊กเกอร์มอก นี่ เพจรถนะครับปี 2011 เครื่อง 2.7 นะครับ นี่ตัว L คานหน้านะครับนี่ นะครับตัวติ๊กเกอร์รองการกระแทกตาไก่ หมายเลขคานหน้านะครับ เนี่ยมันจะซับตรงนี้ จะอยู่ครบลูกศรค้ำฝากระโปรงตัวอักษรโตโยต้าโอ้อยู่ครบหมดครับ นะ น็อตนะครับยึดฝากระโปรงไม่ขยับ นะครับ น็อตยึดแก้มไม่ขยับนะครับพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับเป็นประมาณนี้ครับ นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนในแผงหม้อน้ำมานะครับ แต่ว่ามันก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ โลหะสแตนเลสเหรอ นะครับมันจะแข็งแรงกว่าพลาสติกเดิมเป็นพลาสติกครับตัวนี้เปลี่ยนตัวใหม่มาก็มันจะ มีทนกว่าพลาสติกแล้วก็มีความแข็งแรงมากกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวมากกว่านะครับเขาเลยหันมาเล่นตัวนี้นะครับถ้าติดแก๊สมาแล้วก็ ต้องการให้มันดีของทนก็จะเป็นตัวนี้ทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินนะครับเขาจะเอาตัวนี้มันจะดูแข็งแรงกว่านะครับจะเป็นแผงนะครับระบายความร้อนนะครับ เครื่องยนต์ครับดูสะอาดสะอ้านครับ ไม่มีคราบซึมรั่วเยิ้มใดๆนะครับ ผมน่าจะไม่ได้ไปสักพักนะครับต้องรอฝูงชนไปก่อน เนี่ย เข้ามาด้านในก็ถามว่ารู้สึกยังไงนะครับรู้สึกเย็นครับอุ้ยนี่อยู่ใน25 องศานะเอา24อ่ะ20หนาวปึ๊บนะครับ เอาถอยหลังโชว์ถอยหลังดีกว่า นี่โชว์กล้องถอยหลังก่อนเพราะว่า รอฝูงพี่ๆเข้าไปก่อนนะฮะ ผมจะถอยหลังเอาให้มอไซค์มาฮะรอก่อนก็แล้ว เดี๋ยวเทียบข้าง โอเคเป็นประมาณนี้ครับราคา 349,000 บาทเป็นอย่างไรกันบ้าง ราคานี้ถูกใจท่านไหนหรือเปล่าคันนี้นะครับ ใครสนใจผมต่อรองราคากันได้นะครับโทรคุยกันปกติเลยนะครับผมนี่นะครับรถสภาพสวยเดิมนะครับเลขไมล์ 180,000 โลว่าค่อนข้างน้อยเลยแหละนะครับรถดูดีครับภายในภายนอกท่านไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดใดๆเครื่องเกียร์ดีรันปกตินะครับสนใจมาลองขับได้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมไลอ้อนจากช่องรถมือ2ขอนแก่นต้องขอตัวลาเน้นให้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับสนใจโทรสอบถามมาได้ครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมสวัสดีครับ